อาจทำการบันทึกข้อมูลและการสนทนา เพื่อนำไปพัฒนาการให้บริการสำหรับสินค้า Shopee กรุณาติดต่อ
ครับผมก็บันทึกด้วยครับ
02 029 0999 สำหรับสินค้า Apple ออนไลน์ กรุณาตรวจสอบสถานะผ่านช่องทาง mydhl.express.dhl/th ติดต่อเจ้าหน้าที่ กรุณาถือสายรอสักครู่ค่ะ Please note that your call may be recorded with the purpose of increasing service quality. To contact our call center, please hold the line.
สวัสดีค่ะยดารับสายค่ะ
สวัสดีครับผมรบกวนสอบถามนิดนึง อ้าว
ค่ะ
มันไม่ติดว่ะ พอดีเมื่อกี้ มีโทรศัพท์จาก DHL โทรมาว่าผมอะยังมีสินค้าตกค้างอยู่ที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
หมายเลขเบอร์ที่เขาโทรมาเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์นี้อ่ะ
ค่ะ
มันเป็น
เบอร์ที่โทรเข้าไปเป็นเบอร์อะไรคะ
060
ค่ะ
003
ค่ะ
6001
ค่ะถ้าเป็นเบอร์นี้ที่แจ้งมาเลยจะเป็นเบอร์ของทางมิจฉาชีพนะคะตัวนี้เบื้องต้นที่ติดต่อเข้าไปจะเป็นเหมือนคล้ายๆสายเสียงอัตโนมัติแล้วก็มีโอนสายไปให้กับทางเจ้าหน้าที่คุย
ใช่ครับ
ทานโทษค่ะทางเจ้าหน้าที่คุยแจ้งประมาณว่ามีตัวของส่งออกไปที่จีนแล้วก็ติด
ใช่ ติดอยู่
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะถ้าเป็นในลักษณะนี้จะเป็นทางมิจฉาชีพค่ะไม่ทราบว่ายาดาเรียนสายกับคุณอะไรคะ
เศรษฐพัฒน์ครับ
ค่ะคุณเศรษฐพัฒน์เบื้องต้นมีให้ข้อมูลอะไรไปบ้างแล้วหรือยัง
อ๋อไม่ได้ให้ครับพอดีผมแค่ถามเขาก็ตัดสายทิ้งเลย
ได้ค่ะถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้แจ้งข้อมูลอะไรไปยาดาคาดว่าน่าจะยังไม่เกิดความเสียหายขึ้นแต่สามารถแจ้งความบันทึกลงประจำวันได้เลยนะคะ
<laughs> โอเคครับผมครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ใช้บริการ DHL สวัสดีค่ะ
ครับ